สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางบ่มีหยังหลายพี่น้อง สาวนางอยู่เรือนว่างๆก็เลยสิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งกินเนาะพี่น้อง ตำส้มตำกินเนาะ พอดีเหลียวไปเห็นเรือนป้าข้างๆนะพอดีมีอั่นผู้เฒ่าเพิ่นสองสามคนเนาะพี่น้อง ซุเพิ่นนั่งเล่นกันอยู่ สาวนางก็เลยอยากสิตำบักหุ่งไปสู่ซุเพิ่นกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวนางก็กำลังยำบักหุ่งเด้พี่น้อง ตำบักหุ่งซุมตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้อง เสียดายแต่บ่มีเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ลัดเลาะตลาดก็ว่าบ่มีเบิดแล้วเพิ่นว่า โอ้ เสียดายหลาย บักหุ่งก็เหิมพอดีเด้อพี่น้อง เหิมหน่อยหนึ่งพอดีตำ ตอนนี้สาวนางก็ยำบักหุ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เส้นบักหุ่งสาวนางก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง สาวนางสิเริ่มตำแล้วได้พี่น้อง ตั้งบักพริกก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องบักพริกกระเทียมก็ขออภัยในความทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สาวนางอยู่คนเดียว ขาตั้งกล้องก็บ่มี <laughs> มุมกล้องก็อาจสิบ่บ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นตำน่ะเพิ่นสิปรุง ปรุงเครื่องเรียบร้อยเพิ่นจะเอาเส้นลงพี่น้อง แต่สาวนางบ่ถนัด สาวนางถนัดเอาเส้นลงก่อนจั่งปรุงทีหลัง เอาที่ถนัดไผถนัดมันหั้นแหละเนาะพี่น้อง เส้นบักหุ่งสาวนางสิผสมใบอันนั้นนำเด้พี่น้อง ใบอิหยังบ้านสาวนางเอิ้นผักแป้นพี่น้อง แต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นหยังสาวนางก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้อง บ้านสาวนางเอิ้นผักแป้น สาวนางมักใส่ผักแป้นผสมลงไปนำในอั่นเส้นบักหุ่งหรือว่าเส้นมะละกอเนาะพี่น้อง นี่สาวนางอยากมื้อนักอันนักปลาแดกละนี่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เค็มๆจักหน่อย สาวนางกินสิเค็มๆจักหน่อย อันนี้ชูรส โอ้ยชูรสสาวนางก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ส้มเฮาสิมีสองอย่างเนาะพี่น้อง สาวนางสิใส่ส้มมะนาวนํ แล้วก็สิมีส้มมะกอกนำพี่น้องเอ้ย ใส่มะกอกนำ อื้อ มะนาวคือมันน้ำดีแท้พี่น้อง นี่ มะกอกพี่น้อง ใส่ส้มมะกอกนำ เอ้ย มานี่บ่งาม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ใส่มือแบบอันนะ แต่ว่ามือสนางก็ล้างสะอาดดีเลยแหละพี่น้องเอ้ย หอมมะกอกพี่น้อง สนางขอตัวไปล้างมือก่อนเด้อพี่น้อง ล้างมือเรียบร้อยก็มาหยวกเลยพี่น้อง เสียดายแต่บ่มีผักพี่น้องเอ้ย ซื้อรถตลาดก็บ่มี ตลาดก็บ่มีผักมาคือกัน อืม น้ำลายแตกพี่น้อง น้ำลายแตก เผ็ดแน่นอน เบิ่งจากสีสันแล้วเผ็ดแน่นอน หอมเด้พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ ซิมกันพี่น้อง บ่พอยัง <laughs> เติมน้ำตาลจังหน่อยพี่น้อง เผ็ด แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บเลยโอเคแล้ว เรียบร้อยแล้วได้พี่น้อง ในเมื่อเราบ่มีผักเราก็เอาผักบัว หรือว่าต้นหอมไปกินแกล้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันแกนหมักหุงพี่น้องเอาไปแกะเผ็ดพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปพาลัดไปเลยได้พี่น้องเอ้ยไปในขางเฮือนนี่โลดต้องไปหนทางดอก มันไกลเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้โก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 ผ้าอันนี้ความเฮ็ดได้เนาะนี่ไปใส่เบิดเลยเพิ่นกำลังสินอนได้พี่น้องย่อตำมะฮุงมาสู่กิน
อุ้ย
ยายนะไปใส่เลย
นายช้านายช้า
อือ
ช้ามาดิ
หมู่เพิ่นเมื่อป้าพี่น้องสะร่างย่อตำมะฮุงมาบ่ทันหมู่เพิ่นเมื่อป้าท้องเอากันละบัดนี้ไปนำไปนำ
เอิ้นแน่ ช้า
ลืมเอิ้นมาบอกซะ
ช้ามาดิหิมาให้มาถามหาดิ
พุ่นน่ะมีการตัวไผมาถามหาอีกได้พี่น้อง
ไว้ไว้ ที่ย่อมาเจ้าผัดเมื่อไว้วันอ้าวหามึงเอ้ยว่ะ
มาแล้วพี่น้อง อยู่สองเถ่านี้ยายแอนบ่ได้มาลิ้นนำบ่
อืม
ป้าเพิ่นมีผักสลัดพี่น้องป้าเพิ่นมีผักสลัดเพิ่นล้างผักมาป้าอิหยังก่อนสิลบมือเอาติบข้าว
เพิ่นจะกินข้าวเพิ่นจะกินข้าว
เพิ่นสิมาเอาติบข้าวมากินกับมันตำมะฮุงพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิเบิ่ง
ซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วแหล้ว
โอ้ไปกินเรื่องไข่เดืองว่านี่แซ่บแซ่บตำหูพี่ช่างแซ่บใช่ชูอ่ะ
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
อืมอืมถึกปากกูแน่
อืมมาแล้วพี่น้องผู้เมื่อเอาติบข้าวผู้นี้ก็ยุบถาซะนะก็ยุบถาพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บดีนะเฮ้ย
แซ่บก็นี้แล้วมันสิว่าแซ่บนี่
บ่ทันได้ซิมซ้ำแซ่บแล้ว
บ่เบิ่งก็สิแซ่บอยู่
กินอยู่นะบ่จ้าเด็ก
มาเด้อพี่น้องเด้อลืมเอิ้นพี่น้องมากินนำกัน
ๆมาเด้อ
แซ่บอยู่บ่ยาย
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยกินตำบักหุ่งเด้อหิมาหิมาแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บบ่ได้เด้เนาะพี่น้องสนางยืนเผาอยู่นี่บ่แซ่บบ่ได้เด้อ
แซ่บอย่างมัน เพชรกับมาหาเพชร <laughs>
คันบ่เผ็ดบ่แซ่บตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็บ่แซ่บแม่ความเราอืมนะ
มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง สนั่งนั่งกินแล้วได้บัดนี้
มาเด้อตำหงเด้อพี่น้องเอ้ย มามาเป็นไงกินแล้วได้นี่ <laughs>
กินจนน้ำตาแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมปลาแตกปลาแตกเพชร ทั้งไหทั้งห้อง อืม
ผักแก้มสนางกับต้นหอมพี่น้องเอ้ย
วาย เป็นไง
ลัดซื้อข้าวปุ้นในตลาดก็บ่มี โอ๊ย
บ่มีตาเฒ่าอันนี้ก็เบิดแล้วจ้ะ อืม ไปเลยสิมา
จังหวะ
ใช่ อืม
นี่คืออันบ่สีบ่
อืม
อืม
หึ
เออ กินตำบักหุ่งเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
คนไกลทางพี่น้องเอ้ยเฮือนแคมทาง ได้เพชรกับแนวแก่เพชร
โอ้ย มาไว้เลยเด้อผู้ขานี่ แต่เก่ากะกู้นี่แหละกินเผ็ด
เพิ่นก็ยามาคันแซ่บกิน
แซ่บหรือ เฮ้ยกินทั้งไงทั้งห้องเด้อ <laughs> อยากน้ำบ่มาเด้อ ไปล่างเอาอีกเลยไม่สาผัก กินดอกเผ็ด
เพชรแห้งพี่น้องเอ้ย เบิดอันนี้สองอันละ
กินเลย
น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลหูไหน้ำก็มีเดียวนี้นะพี่
แซ่บเนาะเผ็ด
โอ้ย
น้องเอ้ย
ลำไม่ร้อยอย่างว่าเผ็ดแต่เราก็เรียก
แซ่บบักเผ็ด
มาให้ใช้ผู้เฒ่าให้จำหู
ยั่วให้ผู้เฒ่าให้บ่ได้ยากเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ให้เราบ่ยอมถอยบ่เบิดบ่ถอยเด้อ
บ่ง่ายเนี่ยมันแคบอยู่
บ่เบิดบ่ถอย
ลาวของเรา จะไป เอ้ยเห็นละ ผู้เชี่ยวละเฒ่าไปก็บ่ได้เพิ่นว่า เจ้าเที่ยวนี่เพิ่นยังหันอยู่ว่าซะหันได้ได้ร้อยว่าแป๊กูยังยางงอกก้มเลยได้ร้อย ก้มกระยาเจ้ายางได้อยู่ไปหันอยู่ว่าซะ
พ่อเสี่ยวบ่
อาไม่เพชรเที่ยวนั่น
อืม
เขาว่าจะกูอาไม่เพชรคงไปนำกันลาวว่าจะกี่อีแปว่า ไปทางไหนเห็นโลด ลาวว่าเที่ยว มันว่าเที่ยวอีแปน่ะอีแปลูกนั่น เจ้าจันลาน้องจันลานี่ บ่าวช่วยผ่านมาช่องบ่ง ช่องบ่งหนา จื้อเฮาหรือบ่ช่วยจื้อแนะเจ้าก็ต้องจื้อเฮาเนาะจื้อแล้วว่ะ
กินเด้อผู้กินกับข้าวเฮาอยาก
โอ้ยกูก็สิอยากคือกันแล้วกูผิด
มันน้อยเดียว
กินมาเด้อเต็ม
ปาโธ่มันบ่ได้เบิดเด้อ
กินมันหมด
บ่ได้เบิดก็เอาเมียนโลดแล้วเอาเมียนกินได้
อืม
เอามาแล้วกินอีก กูเผ็ด
แซ่บผักเผ็ด
อืม
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ กินถูกกินยากเต็มใจด้วย
ต้องหายต้องห้องเนาะ
มันจังส่วง
อืม
ยายดีกำลังว่าสินอนย่อมาเลย
อืม
คือสิส่วงแล้วเนาะบัดนี้
อ่ะ ไปสามมื้อ เอาสินอนก่อนว่ะ ต้องนอนลง เพิ่นซื้อมาของเงิน มื้อนี้ยังสี่หน่วยห้าหน่วยพันหนึ่ง หมากนะ มื้อนี้ยังขายได้เจ็ดหน่วย
อืม
พันกีบพันใด
ห้าพัน
อืมว่าละพันหนึ่ง
ห้าพัน มาเกี่ยวผัดว่าหมากเทอันนั้นหมากแก่ จนมันสิหาวสิหาเจ้ยว่ะ มันอีหลีไทยหาวสิบพันเบิด ว้าย ยิบช้ายิบยิบเน็กยิบหน่อยให้มันหมด
เด้พี่น้องยังน้อยหนึ่ง ปาไว้ให้อันสองเฒ่ากินกับข้าวซะเพิ่นกินกับข้าวสาวนางกินเล่นซื่อๆสาวนางยาแล้ว
น้อยก็บ่เบิดดอกเฮ็ดเฮ็ดก็ได้
โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้สาวนางก็สิขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะพี่น้องขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวนางสาวลาวเป็นกำลังใจให้สาวนางโดยการกดไลค์กดติดตามให้สาวนางแหน่เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เผ็ด